สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาสอนกีตาร์เพลงถนนแปลกแยกของมาลีฮวนน่านะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้ในคลิปนี้ก็จะมีคอร์ด G D E minor C และก็คอร์ด A นะครับคอร์ด A นี่ก็จะมีอยู่ที่เดียวนะครับทั้งเพลงก็จะมีอยู่ที่เดียว เป็นคอร์ดแถมมานะครับ จริงๆแล้วหลักๆมันก็จะมีอยู่แค่4คอร์ดนะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ใช้กาโป้ทาบมาที่ช่อง2นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ทาบกาโป้เหมือนเดิมนะครับ เผื่อใครไม่มีกาโป้ก็จะได้ฝึกตามได้ ถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับ สำหรับวิธีการตีคอร์ดนะครับวิธีการตีคอร์ดผมก็จะใช้เป็น2แบบนะครับเป็นแบบ เต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เต็มห้องก็คือตีลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไป ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตัดออกนะครับเราตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้เหมือนกันนะครับตีแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับ และก็มันจะมีครึ่งห้องด้วยนะครับ มันก็จะพอๆกันนะครับครึ่งห้องกับเต็มห้องในเพลงนี้ ครึ่งห้องน่าจะเยอะกว่านะครับ ครึ่งห้องก็คือตีลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงแบบนี้นะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง สำหรับวิธีการตีคอร์ดครึ่งห้องก็จะประมาณนี้นะครับหรือว่าจะตีเฉพาะลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับเราตัดลงขึ้นออกได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลง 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 ประมาณนี้นะครับ แต่ในเพลงนี้มันจะมีบางช่วงนะครับบางช่วงที่ว่า มันตีแบบเต็มห้อง แต่ว่ามันเป็น2คอร์ดอยู่นะครับ อย่างเราตี E minor ไป บวกกับคอร์ด C แต่มันจะตีเหมือนกับ เต็มห้องนะครับตี E minor ลงไป2ทีแล้วพอขึ้นขึ้นลงลงเราไปอยู่ที่คอร์ด C แบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง มันก็จะประมาณนี้นะครับจะมี บางช่วงที่บวกกันอยู่นะครับ ก็คือ2คอร์ด รวมกัน เป็นห้องเดียวนะครับ ในคอร์ดแรกเราจะตีลงไป2ทีแล้วขึ้นขึ้นลงลงจะไปอยู่ในคอร์ดหลังนะครับแล้วก็เราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะไปอีกคอร์ดหนึ่ง หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้ มันก็จะมีอยู่นะครับบางช่วง เดี๋ยวเราไปดูกันไปทีละท่อนนะครับเดี๋ยวท่อนไหนตีคอร์ดยังไงเดี๋ยวผมก็จะบอกไปทีละท่อนเลยนะครับ เริ่มในท่อนแรกนะครับท่อนแรกในท่อน intro นะครับก็จะมีคอร์ด G คอร์ด G เต็มห้องนะครับแล้วต่อด้วย D ครึ่งห้องต่อด้วย E minor เต็มห้อง ต่อด้วย G ครึ่งห้องต่อด้วย D ครึ่งห้อง เป็นคอร์ด D ครึ่งห้องอยู่2คอร์ดนะครับ2ครั้งนะครับคอร์ด D ครึ่งห้องแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D ครึ่งห้องอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาต่อ E minor แล้วก็มาจบอยู่ที่คอร์ด D ในเพลงนี้มันจะเป็น ครึ่งห้อง2คอร์ดติดๆอยู่ด้วยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ไปแบบช้าๆนะครับ intro กับปากก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาลงคอร์ด G ก่อนที่เราจะร้องเพลงบนถนนเราลงคอร์ด G ไปก่อนทีหนึ่งนะครับ บนถนน ที่ทอดทางแบบนี้นะครับคอร์ด G เราจะตีเต็มห้องนะครับเราก็จะตีคล้ายๆกับตอนที่เราวนคอร์ดในท่อน intro นะครับ มันก็จะเล่นคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะครับ ลงคอร์ด G ไปก่อนก่อนจะร้องเพลงนะครับ บนถนน ที่ทอดทางลงคอร์ด D D ลงตีครึ่งห้องนะครับ ทอดทาง ว่างว่างลง E minor E minor กลับมาเต็มห้องนะครับว่างเปล่า แล้วก็ลงคอร์ด G ไปก่อนนะครับคอร์ด G ตรงนี้ตีใกล้ครึ่งห้องนะครับก่อนที่ร้อง ดุมเดินเดียวได้ ดุมเดินเดียวได้ได้ลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกัน ได้ เหน็บหนาวเหน็บหนาวเหน็บหนาวหนาวก็ลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับลงคอร์ด D ครึ่งห้องที่ตรงคำว่าได้แล้วก็มาลง คอร์ด D ครึ่งห้องที่คำว่าหนาวนะครับมันเป็นคอร์ด D สองคอร์ดติดกันอยู่แต่ว่าเราตีคอร์ดละครึ่งห้องนะครับ เราตีแบบครึ่งห้องลงสองครั้งแล้วก็ เราใส่ลงขึ้นเข้าไป ดุมเดินเดียวได้ เหน็บหนาว ว่าเราลง E minor นะครับ E minor ตีเต็มห้องนะครับว่าเว แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G นะครับคอร์ด G ก็เต็มห้องเหมือนกันนะครับ คอร์ด G เราตีคอร์ด G ลงไปก่อนที่จะร้องเพลงนะครับในท่อนนี้ เดี๋ยวเราดูติดในท่อนแรกกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปทำให้ดูกันไปทีละนิดดีกว่า เริ่มจากลงคอร์ด G ก่อนนะครับ บนถนน ที่ทอดทาง ว่างเปล่า ดุมเดินเดียวได้ เหน็บหนาว ว้าเว แล้วมาลงคอร์ด G ก่อนนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับกับท่อนแรก ลงคอร์ด G ไปก่อนตีเต็มห้องเหมือนกันนะครับ ถูกหนักทับถม หนักจนหนักจนจนลงคอร์ด D คอร์ด D ครึ่งห้องนะครับหนักจนน้ำตาล้น ล้น E minor E minor ก็ครึ่งห้องนะครับ ล้นปลี แล้วต่อด้วยคอร์ด C ครึ่งห้องเหมือนกัน มองหาเพื่อนคืนนี้คืนนี้นี้ลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกัน นี้ไม่มีสัก แล้วก็ลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกันคอร์ด D ครึ่งห้องสองครั้งอีกแล้วนะครับตรงนี้ ลงคอร์ด D ครึ่งห้องตรงคำว่านี้แล้วก็มาลงคอร์ด D ครึ่งห้องตรงคำว่าสัก สักคนนะครับ สักคน ก็ต่อด้วยคอร์ด G คอร์ด G ก็เต็มห้องนะครับตรงนี้ ในท่อนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราดูติดๆตรงนี้ก่อน ดูไปทีละนิดนะครับ ถูกหนักทับถม หนักจนน้ำตาล้นปลี มองหาเพื่อนคืนนี้ไม่มีสักคน มองเห็นถนน สายทาง เราก็ลงคอร์ด G ก่อนที่จะร้องเพลง มองเห็นถนน ลงคอร์ด G เต็มห้องเหมือนกัน มองเห็นถนน สายทางทางลงคอร์ด D นะครับ คอร์ด D ครึ่งห้องทาง ที่เปลี่ยนลง E minor นะครับ เปลี่ยนลง E minor ตีเต็มห้องนะครับตรงนี้ เปลี่ยนแปลง แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G ครึ่งห้องนะครับก่อนที่จะร้องต่างคนแสดง ต่างคนแสดงแดงลง D ครึ่งห้องนะครับแดง ไปตามลงคอร์ด D คอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับตรงแสดงแล้วก็ตรงตามอย่างละครึ่งห้องนะครับ แดง ไปตามเวลาเวลงคอร์ด E minor ตรงคำว่าเวนะครับ เต็มห้องนะครับตรงนี้เวลา แล้วก็ลงคอร์ด G ก่อนจะร้องท่อนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆนะครับดูทีละนิดได้นะครับ ลงคอร์ด G ไปก่อนมองเห็นถนน มองเห็นถนน สายทางที่เปลี่ยนแปลง ต่างคนแสดง ไปตาม เวลา ลงคอร์ด G ก่อนจะร้องต่างหวังได้ชิด คอร์ด G เต็มห้องนะครับ ต่างหวังได้ชิด ดังที่คิดคิดลงคอร์ด D D ครึ่งห้องนะครับคิด ไขว่ ไขว่ลง E minor ครึ่งห้องเหมือนกันไขว่คว้า ต่อด้วยคอร์ด C คอร์ด C ก็ครึ่งห้องนะครับ ไขว่คว้า จากที่ใจศรัทธาศรัทธาทาลงคอร์ด D D ก็ครึ่งห้องทา ยิ่งหา ยิ่งหายิ่งหาก็ลงคอร์ด D ครึ่งห้อง D D ครึ่งห้องตรงคำว่าตาแล้วก็ D ครึ่งห้องตรงคำว่าหานะครับ หา ต่างห่างต่างห่างห่างลงคอร์ด C ครึ่งห้องเหมือนกันห่างความจริงจริงลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ตีเต็มห้องนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นครึ่งห้องนะครับ เต็มห้องก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จริง แล้วก็ไปต่อในท่อนอยากพักเมื่อท้อ ดูติดๆในท่อนนี้นะครับ ต่างหวังได้ชิด ดูกันแบบช้าๆแล้วก็ตีละนิดนะครับ ต่างหวังได้ชิด ดังที่คิด ไขว่คว้า จากที่ใจศรัทธา ยิ่งหา ต่างทางความจริง อยากพักเมื่อท้อ ตรงนี้มันจะเป็น ตีเหมือนกับ เต็มห้องนะครับแต่ว่ามันเป็น2คอร์ดนะครับเราตี E minor ลงไปก่อน อยากพักเมื่อท้อ แบบนี้นะครับลง E minor ไปก่อนจะร้องอยากพักเมื่อท้อเราตี E minor ไป2ทีนะครับแล้วก็ไป E minor เราตีลงไป2ทีแล้วพอเราตีขึ้นขึ้นลงลง เราไปตีอยู่ที่คอร์ด C นะครับ ดูอีกทีนะครับ อยากพักเมื่อท้อ ยิ่งรอ เราลงคอร์ด C ตรงคำว่าท้อนะครับ ยิ่งรอรอเราลงคอร์ด A A ก็ตีเต็มห้องนะครับ ก่อนที่เราจะมาคอร์ด A เราก็ใส่ลงขึ้นเข้ามา ให้นิดหนึ่งนะครับหรือว่าใครจะไม่ใส่ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ดูอีกทีนะครับ ลง E minor ไปก่อนเราตีที่ E minor 2ทีเราตีลง2ที แล้ว ขึ้นขึ้นลงลงเรามา อยู่ที่คอร์ด C แล้วเราใส่ลงขึ้นเข้าไป ก่อนที่เราจะไปคอร์ด A นะครับ ดูนะครับ อยากพักเมื่อท้อ ยิ่งรออย่างคนสิ้นหวัง แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C คอร์ด C ก็ตีครึ่งห้องนะครับ ฟังฝันฉันยังลงคอร์ด D D ครึ่งห้องเหมือนกัน ยังเลือนลางห่างเกินเกินลงคอร์ด G คอร์ด G ตีเต็มห้องนะครับ เกิน เพียงตัวตน เพียงตัวตน เพียงตัวตนเดี๋ยวเราไว้เป็นอีกท่อนนะครับเราดูกันไปทีละนิดดีกว่านะครับ ดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับ เป็นวรรคนะครับไม่ใช่เป็นท่อน วรรคนี้นะครับ อยากพักเมื่อท้อ ยิ่งรออย่างคนสิ้นหวัง ฟังฝันฉันยังเลือนลางห่างเกิน เพียงตัวตน ต้นเราลงคอร์ด C คอร์ด C ลงไปครึ่งห้องนะครับ ต้น เกิดสับสนสนลงคอร์ด D คอร์ด D ก็ครึ่งห้องสนเหมือนคนอ่อนแอแอลงคอร์ด G เราตีลงแค่ทีเดียวนะครับคอร์ด G แอ มากมากลงคอร์ด D ตีลงทีเดียวเหมือนกันมากไปไปลง E minor E minor ตีครึ่งห้องนะครับ ใน คอร์ด G ที่เราตีลงทีเดียวเราจะใส่ลงขึ้นก็ไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ เหมือนกันนะครับอ่อนแอ มากไป แล้วก็ หลังจาก E minor เราก็ต่อด้วยคอร์ด C นะครับ คอร์ด C ก็ครึ่งห้องเหมือนกัน คอร์ด C คอร์ด C ตรงนี้มันจะเป็นคอร์ด C บวกกับคอร์ด D เราตีเหมือนกับ ตีเต็มห้องแต่มันเป็น2คอร์ดนะครับเราก็ตีคอร์ด C ลงไปก่อน2ที แล้วก็ ขึ้นขึ้นลงลงไปอยู่ที่คอร์ด D นะครับ จะเป็นอยู่อย่างไร เราต่อด้วยคอร์ด D นะครับ D กับ C บวกกันนะครับเป็นเต็มห้องนะครับ เข้าใจนะครับ จะเป็นอยู่อย่างไร สังคมเลวร้ายร้ายลงคอร์ด D คอร์ด D ตรงนี้ก็จะตีเต็มห้องนะครับ ร้ายโลกนี้วุ่นวายมากมายเพียงนี้นี่เราลงคอร์ด E minor ตรงคำว่านี้นี่เราจะตีเป็นแบบส่งนะครับเราจะตีลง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  ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน เราตีลงไปก่อน5ทีลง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 5ทีแล้วก็ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ก็จะรวมกันตี ลงไปก่อน5ทีแล้วเว้น แล้วก็ตีลงอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดแบบนี้นะครับ เพียงนี้ ดี เพียงนี้ ดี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 แล้วก็เราก็ไปวนคอร์ด ในช่วงโซโล่นะครับ ทันนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับ เพียงตัวตน เกิดสับสนเหมือนคนอ่อนแอ มากไป จะเป็นอยู่อย่างไร สังคมเลวร้ายโลกนี้วุ่นวายมากมายเพียงนี้ ตรงนี้คงไม่ต้องวนให้ดูนะครับวนคอร์ดมันก็จะเล่น คล้ายๆกับตอนที่เราร้องเพลงนะครับ มันก็จะเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ ท่อนต่อไปเลยนะครับ มาต่อท่อน แลบนถนนเลยนะครับ มันจะลงคอร์ด G ก่อนเหมือนกับตอนที่เราร้องเพลงในท่อนแรกเหมือนกันนะครับ ลงคอร์ด G ตีเต็มห้องนะครับ และบนถนน ผู้คนคนลง D D ก็ครึ่งห้อง คน จึงขัน ขัน ขัน ขันแข่ง ลง E minor ตรงคำว่าขัน ตีเต็มห้องครับขันแข่ง แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G ครึ่งห้อง ต่างคนแสดงแดงลงคอร์ด D คอร์ด D ครึ่งห้องแดง ให้เราแวงแวงก็ลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกัน แวง ต่อลง E minor เต็มห้องครับต่อกัน ต่อด้วยคอร์ด G เต็มห้อง ต่างหวังพิชิต เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวไว้เป็นอีกท่อนนะครับดู ท่อนแลบนถนนก่อนนะครับ และบนถนน ผู้คน จึงขันแข่ง ต่างคนแสดง ให้ระแวง ต่อกัน ลงคอร์ด G ไปก่อนต่างหวังพิชิตคอร์ด G ตีเต็มห้อง ต่างหวังพิชิต ดังดีเด่นเด่นลงคอร์ด D ตรงนี้ก็จะตี2คอร์ดบวกกันเป็นเต็มห้องนะครับคอร์ด D กับ E minor นะครับเราตีลง2ครั้งไปที่คอร์ด D แล้วไปขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่คอร์ด E minor นะครับ ดังดีเด่นมันต้องเป็นของฉัน ลง E minor ตรงคำว่าฉันนะครับฉัน ฉัน แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C คอร์ด C ก็ เหมือนกันเลยนะครับตรงนี้ก็จะเล่นเป็น2คอร์ด2คอร์ดเต็มห้องเหมือนกันนะครับ ลงคอร์ด C ไปก่อน2ที ไม่เหลือการแบ่งปัน พอลงปันเราลงคอร์ด D ตรงคำว่าปันตีขึ้นขึ้นลงลงแล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ไม่เหลือการแบ่งปัน จึงเป็นสันดานสันดานดานเราลงคอร์ด D นะครับคอร์ด D ตรงนี้เราตีแค่ครึ่งห้องนะครับลงสันดานพอเราลงคอร์ด D ตรงแบ่งปันเราก็ตีขึ้นขึ้นลงลงแล้วเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแล้วก็มาลงคอร์ด D เหมือนเดิมอยู่ที่ คำว่าสันดาน มันจะเป็นคอร์ดเดิมแต่เราใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนเราจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ดูอีกทีนะครับ ไม่เหมือนการแบ่งปันจึงเป็นสันดาน ของคนคนลงคอร์ด G ตีเต็มห้องนะครับตรงนี้ คนอยู่บนถนน สายทาง ก็อยู่บนถนน เดี๋ยวไว้อีกท่อนหนึ่งนะครับอยู่บนถนนเราดูกันไปทีละวรรคทีละท่อนนะครับ ลงคอร์ด G ไปก่อนนะครับต่างหวังพิชิต ต่างหวังพิชิต ดังดีเด่นมันต้องเป็นของฉัน ไม่เหลือการแบ่งปันจึงเป็นสันดาน ของคนอยู่บนถนน สายทางสายทางทางเราลงคอร์ด D นะครับ D ก็ครึ่งห้องนะครับ ทาง ชีวิตวิทลง E minor E minor ตีเต็มห้องนะครับตรงคำว่าวิทวิทมน แล้วก็ลงคอร์ด G ตรงนี้ก็เป็น2คอร์ด2คอร์ดรวมกันเป็นห้องเดียวนะครับ ลงคอร์ด G ไปก่อน2ที เบื่อหน่ายผู้คน มาลงคอร์ด D ตรงคำว่าคนนะครับตีขึ้นขึ้นลงลงที่คอร์ด D ตรงคำว่าคน ลงคอร์ด G ไปก่อนที่จะร้องเบื่อหน่าย แล้วก็พอว่าผู้คนคนลงคอร์ด D ตีขึ้นขึ้นลงลง เบื่อหน่ายผู้คน ตัวตนตัวตนตนลงคอร์ด D ครึ่งห้อง ตนเป็นเช่นไร ไรลง E minor E minor ตีเต็มห้องนะครับ ไร แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G คอร์ด G ก็เต็มห้องนะครับ เดี๋ยวอันนี้ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นจนจบเลยนะครับมันเหลือนิดเดียวแล้ว ลงคอร์ด G ตีเต็มห้อง ซ่อนเร้นปิดบัง จนบางครั้งครั้งลงคอร์ด D นะครับ ครั้งอยู่คอร์ด D ตีแค่ครึ่งห้องนะครับ ครั้งอยู่อย่างอ่อนอ่อนลง E minor ครึ่งห้องเหมือนกันอ่อนไหว แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C ครึ่งห้อง ปล่อยตัณหาพาใจใจลงคอร์ด D ครึ่งห้อง ใจ พาไปพาไปก็ลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับเป็นคอร์ด D ครึ่งห้อง2ครั้งอยู่นะครับ พาไปถึงไหน กัน ถึงไหนไหนลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ตีแค่ คอร์ด G ตีเต็มห้องนะครับ ถึงไหน กัน แล้วก็ไป โซโล่ตอนท้ายนะครับก็จะวนคอร์ดคล้ายๆกับตอนที่เราร้อง ในช่วงท่อนฮุกนะครับช่วงท่อนที่ว่าร้องอยากพักเมื่อท้อเราก็จะเล่นเหมือนกับตรงนั้นเลยนะครับคอร์ดก็จะใช้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับตรงนี้คงจะไม่ต้องวนคอร์ดให้ดูนะครับเพราะว่ามันก็เล่นเหมือนกับตอนที่เราร้องในท่อนกลางนะครับถ้าว่าเราร้องตรงนั้นถูกเราก็วนคอร์ดแบบนั้นเลยนะครับ ก็ไปจบอยู่ที่ E minor ก็จะจบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย